เมื่อวันที่หนึ่งมีนาเนี่ยมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่า Brookhaven จะทำการปิดตัวลง แต่เจ้าของ map เนี่ยก็ได้ทำการอัปเดตไปเลยจ้า นอกจากจะไม่ปิด map แล้วอัปเดตไปเลย สิ่งที่อัปเดตใหม่นั่นก็คือ มีบ้านที่เป็นห้องแลบมา แล้วก็มีรถมาใหม่ สาม คันด้วยกัน แล้วก็มี prop มาใหม่ด้วย เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปกดเล่นกันฟึบมา บอกเลยว่าอัปเดตในครั้งนี้อัปเดตเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันดีกว่านะนี่โดยการที่เราไปสร้างบ้านเลย จะบอกว่าบ้านอัปเดตใหม่เนี่ยเป็นบ้านฟรีนะ คือมันเป็นบ้านที่เหมือนกับว่าเป็นห้องแลบอะมากดดูกันว่าบ้านหลังนี้มันจะจึ้งใจขนาดไหนฟึบมาดูเลย และนี่ก็คือบ้านหลังใหม่ที่ได้อัปเดตมา มันคือบ้านห้องแลบนั่นเอง ซึ่งตรงนี้คือป้ายหน้าบ้าน เราสามารถเขียนป้ายหน้าบ้านได้นะ เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้นะทุกคนว่าห้องแลบแบบนี้อ่ะเป็นตัวสีดำแล้วกัน เนี่ยก็จะเป็นห้องแลบนะ ดูจากภายนอกเนี่ยมันเหมือนเป็นสำนักงานหรือว่าเป็นออฟฟิศนะ แต่ความจริงแล้วมันคือห้องแลบ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีดูแล้วกันนะว่าในบ้านหลังนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสีได้ขนาดไหน ก็ประมาณนี้นะทุกคน มันสามารถเปลี่ยนสีได้ประมาณนี้นะ งั้นเราก็เข้าไปดูกันเลย โอ้โห นี่เขียนว่าอะไรเนี่ย ตรงนี้มันเขียนว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่เฉพาะส่วนบุคคล เหมือนกับว่าคนทั่วไปเนี่ยก็ไม่สามารถแบบเข้ามาในตรงส่วนนี้ได้นะ งั้นเราก็ทำการเข้าไปกันเลย ฟืบ อืม ประตูเป็นแบบนี้ด้วย พอเข้าไป โอ้โห นี่มันสำนักงานชัดๆเลยอะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนโต๊ะทำงานนะ เหมือนเราเป็นพนักงานเอกสารนะอ่า ประมาณนี้นะ แล้วพอมาตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีเหมือนเป็นประตูห้องแลบอะแล้วก็จะสังเกตว่ามันจะมีป้ายคำเตือนแบบเนี้ยแปะอยู่ทั่วเลย ส่วนห้องนี้มันคือห้องจุลชีววิทยา หรือเป็นห้องแบบว่าทดสอบทางวิทยาศาสตร์ พอเราเข้ามาในห้องนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นห้องแลบจริงๆอะ่ะ ส่วนตรงด้านนี้เหมือนกับว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะเออ แล้วก็แบบว่ามาทำการส่องกล้องจุลทรรศน์อะไรแบบเนี้ย ตรงนี้ล่ะกดปุ่มอะไรได้ไหม ก็ยังกดปุ่มอะไรไม่ได้นะ มันก็คือห้องแลบชัดๆเลยทุกคนเนี่ยห้องแลบจริงๆ งั้นเราไปดูห้องตรงข้ามดีกว่า ห้องตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นห้องเอ่อห้องอะไรก็ไม่แน่ใจนะ จะเห็นว่าห้องเนี้ยมันจะมีเหมือนกับว่าเป็นตู้แลนอยู่เต็มห้องเลยเนี่ย อันนี้คือตู้แลนนะ ตู้ใส่แลนอะไรแบบเนี้ย แล้วพอเราเข้ามาในห้องนี้เนี่ยเราก็สามารถเดินลงไปชั้นล่างได้นะ อันนี้น่าจะเป็นชั้นใต้ดินของบ้านหรือเปล่า พอเราเดินลงมาแล้วเราก็พบกับ เดี๋ยวนะ กดเลยได้ป่ะ อุ้ย อะไรอะเดี๋ยวนะ อุ้ย เหมือนกับว่าเป็นการแบบยิงเลเซอร์อะไรแบบนี้เลยอะโอ้ยน่ากลัวอยู่นะ อุ้ย ดูดิมีควันด้วยอะมีทั้งเลเซอร์สีแดง แล้วก็มีเลเซอร์สีเขียว เราไปนอนได้ด้วยอะลองยิงดูนะ ว้าย มันก็น่ากลัวอยู่นะ นี่เขากำลังทดลองอะไรอยู่เปล่าเนี่ย ดูเหมือนกับว่าห้องแลบนี้มันต้องจับอะไรมาทดลองหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าพอเราเดินอ้อมไปด้านหลังเนี่ย มันก็ยังจะมีปุ่มอีกสองปุ่มอยู่ด้านหลังนะ ลองกดดูกันว่ามันจะเหมือนกันไหม คิดว่าไม่น่าเหมือนแหละอะปึ๊บโอ้ พอกดปุ๊บ มันคืออะไร มันคือสิ่งมหัศจรรย์นะทุกคนอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอ้าวเหมือนกับว่ามันมีน้ำเกิดขึ้นมานะยังไงเฮ้ยมันเป็นน้ำที่แบบว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้เลยเหรอเหมือนเป็นอุโมงค์น้ำอะทุกคนแต่ว่ามันเป็นแนวตั้งอะเฮ้ยมันแบบเออนะมันดูอัศจรรย์ใจเหมือนกันนะเนี่ยมันทำแบบนี้มาเพื่ออะไรอะให้อารมณ์เหมือนกับว่าเราอยู่ในตู้ปลายังไงอย่างนั้นเลยอะเออมันก็แบบว่าดูอัศจรรย์ดีเหมือนกันนะเออเฮ้ยดูแปลกอะส่วนอีกอันนึงเป็นอะไรมาดูกันโอ้ ฮอ ฟ้าผ่าเหรอ โอ้ตอนนี้เราเอาน้ำออกไปแล้วนะเดี๋ยวเราลองกดดูอีกรอบหนึ่งนะฟ้าผ่า โอ้ ดูเหมือนกับว่าทดลองฟ้าผ่าอย่างเงี้ยเหรอบอกเลยว่าห้องแลบนี้มันเจ๋งจริงๆนะเนี่ยแล้วพอเราเดินมาตรงนี้เนี่ยเราก็จะเจอเหมือนกับเป็นตู้อะไรก็ไม่รู้นะสามารถแบบเปิดไฟได้อะแต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดไว้อย่างเงี้ยโอกาสไฟไหม้ได้ปิดไว้ก่อนดีกว่ามันบอกว่าตรงเนี้ยมันคือห้องทดลองการผ่าตัดนะเนี่ยห้องเนี้ยคือห้องทดลองการผ่าตัดซึ่งผ่าอะไรก็ไม่รู้อะผ่ามนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าเนี่ยทุกคนว่ามันคุ้นๆไหมมันเหมือนเอเรียห้าหนึ่งปะหรือว่าสถานที่ที่มีพวก เอส ซี พี อะไรแบบเนี้ยคุ้นๆอยู่นะส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องสารเคมีนะพอเราเข้ามาเนี่ยก็เจอกับถังแบบเนี้ยซึ่งเป็นถังสารเคมีอยู่เต็มห้องเลยแล้วเราก็เดินออกมาตรงนี้จะเห็นว่าอันนี้คือห้องแลบอีกห้องหนึ่งนะแล้วมันก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นโต๊ะคอมอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยทุกคนเจอตู้เซฟเฮ้ยตู้เซฟหาไม่ยากนะอยู่ในห้องแลบ director นะเออจะบอกว่าตู้เซฟที่นี่หาไม่ยากนะแล้วมันก็มีปุ่ม alarm หรือว่าปุ่มสัญญาณฉุกเฉินให้เรากดด้วยคือถ้าเกิดเรากดนี่ทุกอย่างมันดูสีแดงหมดเลยอะขอปิดก่อนปิดก่อนโอเคปิดได้อยู่แล้วเราก็ลองเดินไปตรงนี้ซิห้องอะไรก็ไม่รู้ห้องนี้ดูเหมือนกับว่าก็เป็นห้องเก็บของนะส่วนห้องนี้เป็นห้องว้าวดูเหมือนกับว่าเฮ้อมีกรงแบบนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะมีกรงแบบนี้มันมันแปลกๆแล้วนะเหมือนกับว่าเป็นกรงที่เอาไว้ขังเออคุ้นๆนะขังพวก เอส ซี พี อะไรแบบนี้หรือเปล่านะส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องว้าวเป็นห้องที่แบบว่าเก็บพวกของทดลองอะไรอย่างนี้ไว้อะเป็นพวกยาทดลองอะสามารถหยิบได้ไหมเฮ้ยหยิบได้แล้วก็ดื่มได้ไหม <laughs> เดี๋ยวนะดื่มไม่ได้ดิแล้วก็มีสีแดงด้วยนะอ๋อสีฟ้าแล้วก็มีสีแดงด้วยแล้วก็นี่เลยสีเขียวก็มีแสดงว่าห้องแลบนี้เนี่ยมันต้องทำการทดลองอะไรแปลกๆหรือเปล่านะเริ่มชักหวั่นๆแล้วดิเออมันจะมีแบบทดลองตัวอะไรแปลกๆหรือเปล่าเนี่ยและต่อไปสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นคือรถนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูรถกันนะรถที่อัปเดตมาใหม่อ่ะจะมีแบบพรีเมียมแล้วก็แบบว่าฟรีแบบฟรีนั่นก็คือรถคันนี้นั่นเองโอ้โหจะบอกว่าเอาจริงป่ะมันเป็นรถออกแนวสปอร์ตเลยอะทุกคนลองเปลี่ยนเป็นโทนสีขาวดูแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าพี่นิวชอบสีขาวๆนี่บอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถฟรีนะแล้วก็สวยมากออกแนวทรงสปอร์ตเลยเดี๋ยวจะวิ่งสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ดูกันนะมาดูกันว่ามันจะไวขนาดไหนนะทุกคนด้วยความที่มันเป็นรถสปอร์ตนะแค่เรากดเร่งนิดเดียวอะมันก็คือแบบไวมากๆแล้วอะดูจากลายล้อแม็กแล้วเนี่ยก็กินขาดนะทุกคนนะนี่ข้างหลังก็แบบว่าออกแนวรถสปอร์ตเลยส่วนรถคันต่อมานั่นคือรถคันนี้เป็นแนวรถสปอร์ตเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นแบบพรีเมียมนะมาดูกันคันนี้คือจะบอกว่านี่มันนี่มันลัมโบกินี่ชัดเลยอะนี่มันลัมโบกินี่ชัดๆไม่คิดไม่ฝันนะเนี่ยว่า Brookhaven จะเอารถสปอร์ตแบบนี้เข้ามา เดี๋ยวลองขับดู โอ้โห ทุกคน ตอนนี้พี่นิวปรับความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ก็อย่างที่บอกนะว่ามันคือ Lamborghini ชัดเลยทุกคน ไหนลองแบบว่าเอาขึ้นเขากันนะ ดูนะ ดูนะ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นเขาได้แบบสบายเลยอะโอ้โห สบายไหมเนี่ย ก็สบายอยู่ <laughs> บอกเลยว่ารถคันนี้สวยมาก โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันว่าจะแบบนี้เข้ามา ส่วนรถสปอร์ตคันต่อไปคือรถคันนี้ จะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่อยู่ในแพ็กเกจรถนะทุกคน ต้องซื้อเพิ่มต่างหาก โอ้โห ทุกคนดูข้างนอก นี่มัน มันเหมือนรถรุ่นอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่มันเป็นรถสปอร์ตน่ะ ถ้าเกิดใครรู้รุ่นรถก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ พามาส่องด้านใน ด้านในนี่คือเบาะแดงดำเลยอะออกแนวรถสปอร์ตเลยทุกคนมา บอกเลยว่ารถคันนี้คือสวยจริง สวยมากๆ ท่อรถคือเบลเลอร์เลย สมกับการที่แบบว่าเป็นรถสปอร์ตจริงๆ บอกเลยว่าอัปเดตใหม่ครั้งนี้ รถนี่คือแจ่มมากแบบไม่รู้จะพูดคำไหนทุกคนคือแบบว่ารถมาใหม่สามคันนี้มันแบบเป็นสิ่งที่แบบเรารอคอยมานานแสนนานนะ ว่ารอให้ Brookhaven เนี่ยมีรถสปอร์ตแล้วมันก็มีแล้วนะ บอกเลยว่าสวยทั้งสามคัน คือพี่นิวก็เพิ่งรู้ว่าถ้าเกิดเราแต่งตัวน่ากลัวเกินไปใน Brookhaven เนี่ยเรามีสิทธิ์ถูกเตะออกจาก map ได้นะทุกคนนั่นไง <laughs> คุณถูกบังคับให้ออกจาก map เนื่องจากอวตารเราอ่ะมันน่ากลัวเกินไปทุกคนนะ อ่ะต้องออก งั้นเราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แล้วกันนะ ที่เราแต่งตัวแบบนี้ก็เพราะว่าเห็นว่าบ้านหลังนั้นอ่ะมันเป็นบ้านห้องแลบใช่ไหมทุกคน มันเป็นบ้านที่เหมาะกับพวก เอส ซี พี มันไม่ให้เราแต่งตัวเป็น เอส ซี พี ที่ดูน่ากลัวเกินไป ไม่งั้นเราจะถูกเตะออกจาก map นะ เออพี่นิวก็เลยต้องแต่งเป็นผีโครงกระดูกแบบนี้แหละ เพราะว่าตัวละครแบบเนี้ยมันเหมาะมากทุกคนกับการที่เราเนี่ยมาอยู่ที่นี่นะ แล้วยิ่งถ้าเกิดแบบว่าเราเนี่ยไปอยู่ในห้องนี้ยิ่งเหมาะเลยห้องไหนวะนี่ไงห้องนี้นะ เนี่ยเข้าไปอยู่ในเนี้ยโอ้โห แล้วก็ปิดกรงขังตัวเองไปเลย <laughs> นี่โดยเฉพาะห้องนี้นี่คือแบบอือหือใช่เลยนะ เหมือนกับว่าจับตัวอะไรมาทดลองเนี่ยห้องนี้คือใช่เลย แล้วก็ยังมีอัปเดตอีกนะยังไม่หมดเท่านั้น รู้สึกว่าอัปเดตมาใหม่น่าจะเป็น prop นะ นี่ prop ที่อยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรง prop ของพวกโรงพยาบาลน่ะเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเป็นโต๊ะแลบแบบนี้นะนี่ แล้วก็จะมีกล้องนี่กล้องแบบนี้เหมือนเป็นกล้องส่องอ่ะกล้องจุลวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างเนี่ยนะทุกคนเนี่ยมีกล้องแบบนี้ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นเป็นที่ทดลองของนักวิทยาศาสตร์อ่ะเหมือนเป็นหลอดแก้วอ่ะแล้วก็มีแบบเป็นหลอดแก้วน้ำสีๆด้วยโอ้โหแจ่มโบ๊ะบอกเลยว่าอัปเดต prop มาใหม่นี่คือเกี่ยวกับพวกห้องแลบทั้งนั้นเลยไหนๆแล้วก็มีบ้านห้องแลบเป็นของตัวเองแล้วอะเอาก็ลองมาแต่งตัวเป็นแบบว่านักวิทยาศาสตร์ดูดีกว่านะ มันจะได้แบบดูคือคือสรุปว่าเป็นชุดนี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันเปื้อนเขียวๆแดงๆด้วย มันคือไงมันคือมันคือกับตรงนี้ไงทุกคนเนี่ยจะบอกว่าชุดนี้เนี่ยมันเปื้อนเขียวๆแดงๆใช่ไหมเออมันคือกับห้องนี้ไงเหมือนกับว่าเราโดนยิงเลเซอร์สีสีเขียวอะไรอย่างงี้ <laughs> กับเลเซอร์สีแดงแบบนี้ เราก็เลยกลายเป็นเสื้อเปื้อนสีเขียวแดงแบบนี้เออมันคืออยู่ รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้คนไทยเยอะเหมือนกันนะอ่ะอันนี้คลินิกจัดฟันหลังสิบสองมันคือคำว่าคลินิกใช่ไหมแต่ว่าเขาจะพิมพ์เป็นคีคลินิกคลินิกจัดฟัน <laughs> ไม่ได้บูลลี่นะแต่มันอ่านเจออะแต่จะบอกว่ามันมีห้องลับเออนี่จะบอกว่าพี่นิวเพิ่งเจอห้องลับนะโดยการที่เราเนี่ยลงไปข้างล่างนี่ลงไปชั้นใต้ดินของบ้านหลังนี้แล้วเราก็มาที่ห้องนี้ห้องที่แบบว่าเก็บสารเคมีนะเอ้าใครอะอ่ะมีใครใครมาเจอน้องแฟนคลับซะแล้วอะแล้วคราวนี้เราก็ทำการแบบว่าเอาที่นอนเนี่ยปักเข้าไปตรงนี้นะปักเข้าไปแล้วเราก็เข้าไปปุ๊บเราอะก็จะเจอกับห้องลับนั่นเองนี่เห็นไหมมันมีห้องลับอยู่ในนี้ว้าวเราเจอห้องลับเข้าให้แล้วรู้สึกว่าห้องลับนี้มันมีอะไรพิเศษหรือเปล่ามาดูกันมีอะไรปะเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะมันก็แค่เป็นห้องลับโถงยาวๆอะเออนะแล้วก็ตรงนี้คืออะไรเอ่อตรงนี้เดินไปเรื่อยๆเดินตรงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกแมป <laughs> สรุปมันคือห้องลับหรือว่าห้องกับดักเนี่ยเฮ้ยคือแบบว่าพอเราเข้าไปนี่คือเราเราตกแมปเลยเราต้องค่อยๆเดินเข้าไปนะแล้วก็ค่อยๆส่องนะอ่ะอันนี้ก็คือห้องลับนั่นเองนะประมาณนี้ถ้าเกิดเราอยากให้ตรงนี้มันสว่างเราก็แค่ปักพ็อปไฟเข้าไปนะอ่ะห้องตรงเนี้ยมันก็จะดูไม่น่ากลัวและแค่เราปักพ็อปไฟเข้าไป <laughs> รับรองว่าดูไม่น่ากลัวแน่นอนนะมันคือห้องลับของเราเราก็ทำให้มันดูไม่น่ากลัวแล้วกันนะก็ประมาณนี้อ่าเพียงแค่นี้ห้องลับของเราก็สว่างไสวแล้วอ่ะเอาที่นอนออกจะได้ดูสวยงามนี่แหละก็คือห้องลับของเราแต่ว่าก็ต้องเดินดีๆนะถ้าเกิดเดินไปเดินมานี่คือตกเข้าไปในช่องนี้ก็ต้องไปเกิดใหม่เลยนะก็ลองเข้ามาสร้างบ้านหลังนี้กันได้นะกับบ้านห้องแลบที่มาใหม่ใน Brookhaven นะบอกเลยว่าเจ้าของแมปนี่คือจัดเต็มมากเกี่ยวกับการอัปเดตใหม่นั่นเองนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
You gon' die if you try, you just.